เดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถเร็วที่ 112 นะครับ เด่นชัยไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับกำลังออกจากสถานีอยุธยานะครับในรางที่ 1 ติดสถานีนะครับ วันนี้ได้อาสตอมครับ 4151 ทำขบวนนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับสัญญาณนะครับออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ ส่วนในรางที่2นะครับเป็นขบวนรถด่วนที่ 76 นะครับหนองคายไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ที่ก็จะออกจากสถานีอยุธยา ด้วยนะครับ ปล่อย 112 ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปแซงกันแน่นอนครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรถด่วนนะครับ การโดยสารยังไม่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางสถานีนะครับกำลังใช้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนที่ 76 นะครับ หนองคายไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ออกจากสถานีอยุธยานะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปแซงขบวนรถเร็วที่ 112 นะครับ เพราะว่าตามเวลาแล้ว 76 จะเข้าก่อนขบวนรถเร็วที่ 112 นะครับ ตอนนี้ก็ชักหวีดให้สัญญาณแล้วนะครับ แน่นๆเป็นปลากระป๋องเลยครับ 76 112 ก็แน่นครับ วันนี้คนเยอะมาก ไปแล้วครับ แน่นไม่ว่าร้อนเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ